วันนี้โลกอยู่ใกล้แค่มือเรา คุณค้นหาได้แทบจะทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ความต้องการพื้นฐาน แต่คือการดีไซน์ความสุขในสไตล์ของตัวเอง แล้วเคยลองคิดกันเล่นๆไหม ถ้าคุณค้นหาโลกได้ โลกก็ค้นหาคุณได้เช่นกัน ให้คุณได้เจอโลก และให้โลกได้เจอคุณ ให้ความชอบและสิ่งที่รักลงตัวกับชีวิตคุณ eBay My Perfect.